สวัสดีครับ ก่อนที่ฝนสิมานะครับ ก็สิพาลูกๆ มาเก็บบักขามนะครับ บักขามนี่เป็นบักขามส้มนะครับ สิเก็บเอาไปเฮ็ดบักขามเปียกเพื่อเอาไว้เฮ็ดประกอบอาหารต่อไปนะครับ นี่แหละครับ ต้นนี้นะครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเก็บครับ หลังจากที่เฮาสั่นนะครับ สั่นบักขามสุกลงมาแล้วนะครับ นี่ ทีมงานครับ ลูกๆ ก็ซอยกันเก็บนะครับ นี่แหละครับ นี่คือบักขามสุกนะครับ นี่หล่นเต็มพื้นอยู่ครับ นี่ นี่นะครับ มาเบิ่งเนื้อมันนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเนื้อ เนื้อมันสิสมบูรณ์ส่ำใดนะครับ หลังจากที่เฮาสั่นลงมาแล้วนะครับ นี่ เอามาเบิ่งครับ มาเบิ่งเนื้อมันเด้อครับ นี่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่สมบูรณ์ พร้อมที่เฮ็ดมะขามเปียกได้นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า หลังจากที่เฮาเก็บต้นเดียวนี่ จะได้หลายปานใดนะครับ เดี๋ยวจะซอยลูกๆ เก็บก่อนครับ
บอกให้หนากันเลยไว้นะ ทำท่าเก็บก่อน ทำท่าเก็บ นี่ เก็บใส่ เก็บใส่ ไม่ได้บอกให้เก็บ เอาละ
เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งนะครับ บักขามสุกที่เฮาเก็บนะครับ เฮาสิได้อยู่กระสอบที่ 1 กระสอบที่ 2 สามกระสอบ นี่ก็ได้เกือบเต็มครับ ได้ครึ่งหนึ่ง แต่ยังบ่พอนะครับ เฮายังได้บักขามดิบนะครับ นี่บักขามดิบ เอาไว้ไปเฮ็ดแช่อิ่มนะครับ แช่อิ่มให้ลูกนะครับ เอาครับ ขนกลับไปเฮ็ดบักขามเปียกครับ
เอาไว้ทางเดียวเลยเหรอ มันบ่เดียว
เด้อเดียงดาง เด้อเด้งเด้อ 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 เด้อเด้อเด้ง